เรื่องราวของฤาษีตนหนึ่งนะฮะคืออ้างตัวว่าเป็นผู้วิเศษสามารถที่จะลงนะได้สามารถที่จะทำพิธีอะไรต่างๆนานาได้นะครับสวัสดีครับนี่เป็นคนที่ออกมาเปิดโปงเรื่องราวของฤาษีเลยนะ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เป็นคนจังหวัดอุดรค่ะ
อุดรนะ นี่เรื่องราวมันเกิดขึ้นมานานยัง
เขาติดตามถัง Facebook ของหนูนี่ก็นานแล้วนะคะคำแรกที่เขาทักมาเขาบอกว่าร้อนไหมครับ
ร้อนไหมครับ
ค่ะ
เอ๊ะ เป็นฤาษีหรือว่าเขาทำงานอยู่กรมอุตุ
ค่ะ
มาถามบอกร้อนไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเราตอบว่าไง
ก็บอกว่าร้อนค่ะ ก็เลยตอนนั้นทำน้ำแข็งใสอยู่ ก็เลยส่งรูปน้ำแข็งใสไป ก็เลยสอบถามไปว่า พ่อเป็นฤาษีเหรอคะ เขาก็บอกว่าใช่ครับ
นี่
พ่อดูแล้วเป็นเมียพ่อตั้งแต่ชาติที่แล้ว
อุ๊ย
ค่ะ
เขาพูดคำนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ดวงนี้เนี่ยเป็นเมียพ่อตั้งแต่ชาติที่แล้ว
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าเขาที่เขาตามมาตลอดนี่คือเขาตามมาเพื่อที่จะตามหาเมียเขาที่ชาติที่แล้วค่ะ เพื่อจะมาเป็นนางสนมเขาในชาตินี้
โอ้โห ให้เป็นนางสนมในชาตินี้
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ไม่ให้ใครรู้
เขาอยากจะบอกให้เรารู้ว่าเราเป็นนางสนมเข้ามา
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ ชาติที่แล้ว แล้วก็ชาตินี้ก็ตามมาอีก
ลักษณะพูดเหมือนชาติที่แล้วตัวเองเป็นโกมินกุมารอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วพ่ออยากจะดูหน้าเมียของพ่อเมื่อชาติที่แล้วที่พลัดพรากไปนานหลายชาติ
ค่ะ
ปึ๊บเปิดไหม
เปิดค่ะก็บอกว่าดวงลูกกำลังจะดี
แล้ว
ปีนี้ถ้าเปิดดวง เขาก็บอกหนูบอกว่าพิธีกรรมไม่ยาก แต่ต้องมาแก้กับพ่อเท่านั้น
ต้องแก้กับพ่อเท่านั้น
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าลูกนอนลงได้ไหม
ลูกนอนลงได้ไหม
ใช่ค่ะ
นอนทำไมถามเขาไหม
ถามอยู่ค่ะ เขาบอกว่าเขาจะดูดวงดูร่างกายดูเสริมว่าตรงไหนที่มันไม่ดีในร่างกายของเราค่ะ จะสวดปัดเป่าให้ก่อน
ฤาษีสมัยนี้เขาไฮเทคนะอาจารย์นะเขาปัดเป่าผ่านโทรศัพท์
เพื่อให้เห็นเขาบอกว่าเนินขุมทรัพย์ค่ะ
อุ๊ย ขอดูเนินขุมทรัพย์หน่อย
ใช่ค่ะ
โอ้โห นี่คือฤาษีจังจังฮะนะฮะเขาทำท่ายึกยักยึกยัก
หนูก็เลยถามว่าคุณพ่อทำอะไรคะ เขาบอกว่าตอนนี้ดวงกำลังมา
แล้ว
เขาเลี้ยงไอ้งั่ง ไอ้งั่งเขาต้องเปิดพิธีโดยการกินน้ำกามของเขา
โอ้โห
ค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่เป็นอุทาหรณ์ชั้นดีนะฟังไว้นะจะได้รู้นะครับว่าไอ้พวกนี้มันตอแหลมันโกหก